เปิดยาวมาครับพรรษา คันยุก ใช้ตัวบังอยู่ เจอกับนกุลกิจคันยุกให้มาสุภชัย สุภชัยเข้าขวาเชโปวิชครับลูกนี้จังหวะเชโปวิชยังได้อยู่เปิดมาแล้วโล่งๆโอ้โห ลูกที่สามครับ รัตนากร
โอ้โหฝังจนได้ครับสุดท้ายเป็นบุรีรัมย์นะครับที่มาได้ประตูเพิ่มครับสามประตูต่อศูนย์ครับรัตนากร ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับ โอ้โหนี่ ก็ สุดท้ายก็โดนจริงๆครับทางด้านของสุโขทัยเพราะว่าขึ้นไปกันหมดนะครับ แล้วบุรีรัมย์เนี่ยกลายเป็นว่าตัวสำรองต่างชาติที่ลงมาในครึ่งหลังเป็นทีเด็ดเพราะว่าเรี่ยวแรงมีเยอะกว่าบรรดากองหลังของสุโขทัยนะครับ ดูอีกทีครับตรงนี้เนี่ยอืมกำกึ่งมากแต่ว่า วี อาร์ ทำงานอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วตบกลับมาเป็นรัตนากรนะครับเข้าชาร์จจ่อๆเลย
ดูครับ บอลไม่ค่อยมานะครับของบุรีรัมย์เองก็ไม่ได้เน้นอะไรมากรอจังหวะสวนเพราะว่าพื้นที่มีเยอะอยู่แล้ว
มายิงในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายเลยนะครับเก้าสิบบวกหกครับ